สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ธงชัยสวนสมรมนะครับ วันนี้ผมธงชัยนะครับ วันนี้เราพามาดูแปลงนะครับ ตรงนี้จะที่เห็นเพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นแปลงผักปลังนะครับ ผักปลังเนี่ยเราทำส่งนะครับ ให้กับบริษัทนำเข้าส่งออกผักไปยังต่างประเทศนะครับ วันนี้เป็นคิวในการทำความสะอาดแปลงนะครับ เรามาตัดหญ้ากันนะครับ ในแปลงผักปลังนะครับ ซึ่งในระหว่างร่องเนี่ยเราก็ใช้หัวตัดหญ้า เราใช้เป็นสายเอ็นนะครับผม เอ็นตัดหญ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปตัดนะครับ พอเข้าไปตัดเสร็จเนี่ย ก็คือมันจะลดระยะเวลานะครับ ในการทำงานลงมานะครับ มีทั้งหมดสามบล็อกนะครับ ตรงเนี้ยตัดใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เสร็จเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวให้ดูแปลงนะครับ เนี่ยครับ ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ แต่ใช้สายเอ็นนะครับ ตัด เนี่ยครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง งานก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าถากอะครับ ไม่ไหวหรอกครับ ใช้เวลานานนะครับ อันนี้เราใช้สายเอ็นตัด เพราะว่าเราเน้นเรื่องหลังจากการเก็บเกี่ยวเราจะทำความสะอาดแปลงทันทีเลยนะครับ ก็คือใช้ในการตัด พอเราตัดไปเรื่อยๆ สิบวันหนึ่งครั้ง สิบวันหนึ่งครั้ง หรือ สิบห้าวันหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะตัดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะหญ้าก็จะโตช้าลงนะครับผม เนี่ยครับ หลักง่ายๆ ทริคง่ายๆนะครับ ในการทำความสะอาดแปลงครับ ที่สวนสมรมของเรานะครับผม ครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจเพจธงชัยสวนสมรมด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมธงชัยนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ